สวัสดีครับ ผมคือเบริเฟอร์และนี่คือเกม SlendyTubbies ทู Oh yeah fuck you man British <laughs> พอได้ไหม พอได้ พอได้เอ่อของไทยเรานะครับ สุดยอด caster ชาวร็อกแห่งไทย พี่เบริเฟอร์พอได้ไหมเลียนแบบมาร์กี้พายกับพิวดี้พายมาแล้ว ขอเลียนแบบคนไทยบ้างนะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ casting เกมที่คุณไม่เคยคิดที่จะอยากดู แต่ผมก็คงอยาก cast นะครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่กิจกรรม October Fuck Horror นะครับ กับเกม SlendyTubbies ภาค สอง นะครับ สนับสนุนโดยน้องเติ้ลเองนะครับ เป็นผู้แนะนำเกมจันไรตัวนี้เข้ามานะครับ กับที่ part ที่แล้วนะครับ ที่ผมตกลงไปให้เลื่อยหั่นหัวตายแบบโง่ๆนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาต่อนะครับ กันนะในเกม SlendyTubbies กันนะครับ โอเค เรามาดูกันซิว่าผมจะผ่านไปได้ไหมนะครับ โอเค อ่าอันนี้เล่นไปแล้วนะครับ รู้ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ โอเค เอ่อ ผมเอาเป็นอันแรกนี้กันนะครับ เทเลทับบี้ตัวขาวๆเนี่ย มา โอเค บรรยากาศใต้ท่อระบายน้ำหลอนสัตว์ไอ้เหี้ย <laughs> อู้ อู้ โอเค มา เสียงเหี้ยอะไรอะ <laughs> เสียงเหมือน Charger ในเกม Left โฟร์ Dead ภาคสองเลยอะ ไอ้เหี้ยแล้วมืดมากอะ มืดกว่า ไอ้นั่นอีกอะ อ๋อ กด กด E เพื่อซูม กด กด Q เพื่อซูมเอา กด E ซูม in กด Q ซูมเอา อ๋อ กูก็ตกใจว่าเสียงอะไร โอเค มา ลุยกันต่อ กูเดินตรงกลางดีกว่า เฮ้ย นั่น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 มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเข้ามา เออ มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว คุณดูในกล้องนี่ เห็นไหม ไปไหนแล้ววะ เอาละเว้ยสิบสามอัน เสียงใครวะ ฮัลโหล เฮ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ มาอยู่ข้างหลังได้ไงวะ กูไม่ใช่พ่อมึง ไม่ต้องมายุ่งกับกู ไม่ต้องมายุ่งกับกู ไปไกลๆ วางใส่แมงไอ้สัตว์ อยู่ไหนอะ อยู่นี่ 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 เห็นอยู่ เห็นอยู่ ว้า ซอยข่อยแน่ ไม่ต้องมายุ่งกับกูไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ย ติด ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมีเสียงคนกระซิกกระซิกด้วย เฮ้ยแม่งตาม เหี้ยไอ้หน้าด้าน ไอ้หน้าด้าน ไอ้เลวอ้าว ไอ้เหี้ยนึกว่ามันจะ โดดขึ้นมาไม่ได้ ตายซะแล้วเพิ่งผ่านไปสามนาทีกว่าเองเหี้ย โอเคมาเรามาต่อกันนะครับอันเดิมนี่แหละมา แก้ตัวนะแก้ตัวโอเคปะมาลุยกันเลย นะครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับเรารู้ไปแล้วว่า ข้อเสียมันคืออะไรนะครับอืม เราจะบอกเติ้ลนะว่าเกมนี้ทำให้เราสะดุ้งได้บาง เป็นเป็นช่วงๆนะครับอืมอ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมมันมืดผิดปกติมันเปิดไฟไม่ได้นะครับ อ่าเมื่อกี้เห็นตัวที่อะไรสักอย่างขยับอยู่นะครับ มันเปิดไฟไม่ได้นะครับมันก็เลยมืดผิดปกตินะ โอเคไอ้ด่านที่สองเมื่อกี้มันยังพอเปิดไฟได้อุ้ยเหี้ยตกใจ เฮ้ยไม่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  ไม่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  no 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 holy fucking shit holy fucking shit no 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 ไม่เอาไม่เอากูเกลียดเด็ก ติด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  โอ้โหไอ้เหี้ยละมืดมากอ่ะโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย เออ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องมายุ่งกับกู กูเกลียดเด็ก มายัง มาแล้ว โอ้โหแล้วมือที่เหี้ยมือที่เหี้ยไม่ต้องมาล้างอ้า ไม่ต้องมาล้างกูเกลียดเด็ก กูเกลียดเด็ก ไอเด็กเหี้ย อุ้ยแม่งเอ้ย โดนดักหน้า เอาใหม่ อีกครั้งหนึ่งเอาใหม่ มาโอเค คือมันมืดมากอะจริงๆเอ้ยเมื่อกี้ทำไมมันเมื่อกี้มันเปิดไฟไม่ได้นะจริงๆ เมื่อกี้ไม่มีไฟเลยอะเออทำไมอันนี้มีไฟ บั๊กเหรอหรือยังไงจริงๆไม่มีไฟมึงกูเล่นไม่ได้จริง โอเค เทเลทับบี้เฮีย กูเกลียดเทเลทับบี้สัตว์ Five Nights กูก็เกลียด เป็ดกระต่ายหมี จิ้งจอก ภาคนี้เกมนี้กูเกลียดเทเลทับบี้เฮีย กูเกลียดเสียงว้ากกูเกลียดเด็กร้องเคปะ บุ๋ย โอเคไม่มีพ่ออยู่ ไปได้โอเค เก็บเหลืออีกสิบสองอัน ผมจะบอกเติ้ลเองว่าเติ้ลเอง ทำ อ่ะผมให้ถ้าถ้าถ้าให้เป็นกะโหลกนะผมให้เกมเนี้ยแปด นะผมให้ Five Nights อะเก้า <laughs> จริง Five Nights เป็นอะไรที่แบบ เกมแม่งแบบไม่ต้องมี movement อะเออ คลิกไปคลิกมาคือคนไม่เคยเล่นเกมก็เล่นได้ไฟเฮ้ยเหี้ย you know <laughs> เออมึงไปออกทีวีปะโอ้โหสองตัว เออ ไม่ต้องมาบิ้วกูกูบิ้วไอเสียงสะอื้นเนี่ยมากอะ โอ้โหกูปิดไฟมันจะมองเห็นกูปะ โอ้ยเหี้ยเห็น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  วิ่งดิวิ่งดิ รอพ่อของตัดริบบิ้นนะ วิ่ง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 ไปไหนก็ไม่รู้วิ่งไปก่อน บุ๋ย มาแล้วอยู่ฝั่งกันนู้น อยู่ฝั่งกันนู้นไปละไอสัตว์เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้ก็มี กูไปละกูไปละกูไม่กูไม่เกี่ยว กูกูเกลียดเทเลทับบี้กูไม่รักมึง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมีสองตัวเชี่ยตกใจสัตว์ อุ้ย กูผมเกือบปาเมาส์สี่ห้าเที่ยวแล้วเนี่ย เอาติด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  holy fucking shit ขึ้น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  ขึ้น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 ไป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  อะไรจะอยู่ข้างหน้าไม่รู้แหละกูวิ่งไว้ก่อน โอเค ห้าอัน โอเค ไม่มีอะไรตามมานะโอเคไปลุย เย่ เฮ้ย อ๋อเสา โอเคเสาไม่ใช่อาทิตย์ถุย <laughs> โอเคในห้องในห้องสัตว์รีบเก็บแล้วรีบออกมาเฮ้ยเหลือสี่อันเหลือสี่อันเร็ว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  fucking quick motherfucker เฮ้ย อย่านะ อย่าเล่นแบบนี้ เอ้า เอ้าตายได้ไงอ่ะมาตอนไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย กูให้โอกาสมึงอีกแค่ครั้งเดียว <laughs> กูให้โอกาสอีกครั้งเดียว มาโอเคลุยก็ลุยวะ มามามา คันเลนอ๋อนะครับเกมไม่มีอะไรเลยอะเดินเก็บชามอาชามข้าวหมาเทเลทับบี้เนี่ยให้ครบ สิบห้าชามนะครับ แต่ผมเล่นมาสามเที่ยวนะครับผมผมรู้แล้วล่ะ ว่ายังไงคือถ้าเทเลทับบี้มันเห็นเราแล้วอะยังไงเราก็ต้องหนีให้พ้นนะครับก็คือมันจะตามมานะเออไม่ว่าจะยังไงแม่งก็ตามมาช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละ โอเค ดูก่อนมีพ่ออยู่ว่า โอเคไม่มีเคลียร์ เอาละไอสัตว์กด R reload เติมแบตเตอรี่แบบเอาลานได้ปะเนี่ย นี่อะไรขี้ไม่ออกไอสัตว์ โอเค เฮ้ยใครก็ได้ขอเทคนิคหน่อยดิหลบไอ้พวกตัวเหี้ยเนี่ยไม่ให้มันไล่เราอะ มึงไม่ต้องมา โอดอวยกับกูปกติผมเป็นเป็นคนที่ฟังเพลงหมอร้องไห้ได้นะแต่มาเจอไอ้พวกเหี้ยนี่ผมแม่งไม่สู้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นเนี่ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นู่นแน่แน่เห็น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  กูเห็นมึงแล้ว I see you เนี่ยกูมองกล้องเล็กก็ได้สัตว์ แฮ นะเงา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 โอเค โอเคกูมาทางนี้ นะครับอ่า กึบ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 คือยังไงมันก็ต้องผ่านมันอะ อ้าวเฮ้ยมึงอย่าบอกนะมึงไม่ไปไหนเลยอะ ไม่เอาสิ อย่าเล่นอย่างนี้ดิ โอ้ยเฮียนี่ก็ร้องไห้จังเลยสัตว์มึงโตยังเนี่ย หงุดหงิด อุ้ย เออกูจะเอาชามข้าวหมาตรงนั้นอะ เดี๋ยวใช้ให้มันหมดจนเหลือศูนย์ก่อนแล้วให้มันรีบูตใหม่นะครับ เอาไงดีวะ ไปทางนี้แม่งติด เอาไงดีวะโอ้ย เดินดิเฮ้ย กูไปแล้วไอ้สัตว์ กูไปแล้ว ไม่ต้องมาเรียกกูเอาติดเฮีย กูขึ้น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 เอาไม่ไม่เฮียเอ้ยไม่ทัน ผมขอคุณอีกตาหนึ่ง ไหนๆก็ทนดูแล้วนะครับทนดูให้จบ โอเค มา จริงอะมันรู้สึกเจ็บใจอะเข้าใจปะเออทั้งนั้นที่แบบแมปเราก็แบบพอที่จะเดาทางมันได้แล้วอะ มาลุยกันต่อ เกมมันเริ่มจับไต่ได้แล้วนะครับหลังๆเริ่มไม่ไม่ตกใจไม่นับไอตัวขาวๆที่โผล่มาแบบกระทันหันนะเออมันจะมีแบบฉากแบบ ยังไงอะแบบสกรีนขึ้นมาเป็นรูปตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะเออขึ้นมาแล้วก็เสียงแบะอะไรออกมาอย่างเงี้ย ไม่นับนะอันนั้นยอมรับว่าตกใจจริงนะครับใครจะรู้เลยสัตว์แม่งตั้งไว้ให้อย่างนี้ นะครับโอเค เอาละไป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  โอเคตรงนี้มีหนึ่งใบ นะครับตรงนี้มีหนึ่งใบอันแน่ไอเหี้ยไอเทมสุ่มเกิดไอสัตว์ โอเค น้องกุ้มกิ่มอยู่ไหนโอ้น้องกุ้มกิ่มอยู่นู่นสัตว์รีบเลยรีบเลย ตรงนี้มีไหมเยสเยี่ยมขอบคุณครับไม่มี ไม่ต้องมากรีดให้กูกูไม่ใช่ณเดชน์ไม่ต้องมากรีดใส่กูกูเกลียดพวกมึง เฮ้ย ไปไกลไปไกลไปไกล ไม่ต้องมากรีดให้กูกูเกลียดพวกมึง <laughs> ผมมีวิธีชนะความกลัวเรียบร้อยแล้ว <laughs> เฮ้ยตก ขึ้นไงล่ะตอนนี้ โอเค ตรงนี้มีทางขึ้นอยู่ ปึ๊บปึ๊บ โอเค มาไหม เฮ้ยเฮียมาว่ะไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียเอ้ย อือหือนู่นไงมาตรงนู้นสองตัวเลย อือหือแม่พ่องตัดริบบิ้นอยู่แถวนี้เหรอ โอ้โหโอ้โหหน้าด้าน ไอ้หน้าด้านเฮ้ยอีกตัวไปไหนอะ เฮ้ยเฮียตกใจ กรีดทำไม เฮ้ยกูเล่นวิ่งไล่จับกับมึงก็ได้วะ ว้า ไปแล้ว ไปแล้วเอ้ยตันเฮียตัน ไม่ใช่ตันอีชิตันนะครับ เฮ้ยเฮียตกใจอะสยองอะลุ้นอะอันเนี้ยลุ้นยอมรับจริงลุ้นจริงอะไรจริง นะครับโอเคมีอีกฝั่งเว้ย กูขอดูก่อนแม่งมาป่ะ โอ้แบตหมดอีกโอ้เยี่ยม ไปละไม่รอละ เหลืออีกห้าใบตรงนี้ตันเย้ ขอบคุณครับ ฮู้ไปแล้วเว้ย ฮ่ากูไวกว่า ไปแล้วเว้ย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  เฮ้ยมีแนวโน้มไม่มีแนวโน้มมันจะรอดเว้ย อีสัตว์ตัวเหี้ยอะไรดักหน้านี่จบเลยเนี่ย โอเคตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเร็ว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  เร็ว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 ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นดีวะ Holy fucking crap fucking shit come on motherfucker โอเคอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเคโอเคโอเคหนึ่งใบหนึ่งใบ เย็ดเหลืออีก ห้าใบอ้าว ก็เมื่อกี้เหลือห้าใบอะ สี่ใบ สี่ใบ อยู่ไหน สี่ใบอยู่นู่นหนึ่งใบโอเคเหลืออีกสามใบสามใบ เฮียตามละพิทักษ์จานข้าวหมา สัตว์ โอ้ยเฮีย โอ้กูไม่น่าไปเลย เฮ้ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นแม่งมาดักหน้าไอ้สัตว์เอ้ย fuck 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 shit อยากจะแคปหน้าให้ดูไอ้เหี้ยนี่ก็ร้องไห้จังเลยสัตว์ ไม่ผ่านสักที โอ้ยยังไง SlendyTubbies ภาคสองนะครับ กับด่านนี้มุดท่อระบายน้ำตามหาจานข้าวหมานะครับ ก็เอ่อคงมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงถ้าใครนะครับ รวมถึงน้องเติ้ลเองนะ ถ้ามีเทคนิคในการหลบไอ้พวกตัวเหี้ยเนี่ย ส่งเข้ามาให้ผมได้นะครับ ผมจะกลับมาผจญภัยกับน้องรักน้องยมอีกรอบนะครับ โอเค ไงคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจคลิปนี้กดไลค์ Subscribe กันซะนะครับ แล้วก็เลย ลืมไปถูกใจแฟนเพจเพจเชลีโอด้วย โอเค ฝากไว้เท่านี้ Subscribe ด้วย บ๊ายบาย ถุย